ครับ วันนี้มาหว่านแหครับผม อยู่คลอง เชื่อมระหว่าง บ้านหนองยาวไปบ้าน โคกเมืองนู่นแหละครับ คลองนี้เป็นคลองสาธารณะก็หาปลาได้ เอาแหฝรั่งมาเดี๋ยวจะลองดูพี่น้อง ว่าจะได้ปลาสักกี่ตัว มาติดตามชมกันยาวๆพี่น้อง ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กับช่องอุ๊ชิตับ Channel ด้วยครับตังดูเลยออกกล้องเร็วสวัสดีค่ะก่อน <laughs> เพิ่งเลิกเรียนมาครับก็เลยวิ่งตามมาด้วย
แม่อยากถอดเสื้อแขนยาวออก
ใส่ตะกร้านะคะ
หว่านแห
สักตัวไหมยาวอ่ะ มีแต่ตัวน้อย
เอาเสื้อมาใส่ในนี้ เดี๋ยวมันโดนน้ำ
เก็บ ถังมาเอาถังมาเลย
นี่ไง
อ้วนๆ
เอา
เก็บไป
ทำไมน้ำมันเหม็นน่ะ ไม่ทำไม
เอาใส่ตะกร้ารถ
น้ำสระมันเหม็น
เอาไปใส่ตะกร้ารถ
จะอ้วก
เอาใส่ตะกร้ารถนะคะ
อยากนี่
เดี๋ยวไม่มีน้ำกินนะไปใส่ตะกร้ารถ
รถนะคะ ไม่กล้าไปค่ะ
ปลา
ทำไม แม่ทำไมกระเป๋ามัน
ผลงานครับ <laughs> ปลาครับปลานิลน้อย นี่ครับผลงาน วันนี้ปิ้งให้เจ้าตัวเล็กกินอยู่ครับ <laughs> ปลานิลน้อยครับพี่น้อง เพราะว่า เขาใส่ตะข่ายกันเยอะ ใส่ตะข่ายเต็มเลย เห็นมากันหลายคนเลยใส่ตะข่ายกันก็เลยไม่มีที่หว่าน กลัวหว่านแล้วจะไปติดตะข่ายเขา เลย ได้แค่นี้ครับเดี๋ยวไปปิ้งให้เจ้าตัวน้อยกินกินไหมกินปลาไหม
กิน
<laughs> อร่อยไหมกินปลาฉลาด
อร่อย
อร่อย โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามให้กับช่องน้อยๆของอุ๊ชิตับด้วยก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ